ช็อกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้ว การจับมือทางการเมืองครั้งนั้นไม่ผิด คุณอาจจะเคยได้ยินข่าวการทำข้อตกลงทางการเมือง โม ที่เป็นประเด็นร้อนแรงเมื่อปี 2568 ระหว่างพรรคการเมืองต่างๆ ใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการทำข้อตกลงแบบนั้นจะขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องสองคำร้องที่ยื่นเข้ามา โดยมีประเด็นสำคัญคือผู้ร้องกล่าวอ้างว่าการทำบันทึกข้อตกลง Memorandum of Agreement หรือ MOA ของคุณอนุทิน ชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยในขณะนั้น และคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชนในขณะนั้น เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย คำร้องแรก นายคงเดชา ชัยรัตน์ ผู้ร้อง ยื่นคำร้องโดยอ้างว่าคุณณัฐพงษ์ผู้ถูกร้องที่ 2 และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนจำนวน 143 คน ผู้ถูกร้องที่ 3 ได้กระทำการตกลงกันเพื่อแบ่งปันอำนาจอธิปไตย โดยบิดเบือนอำนาจบริหารที่ควรจะเป็นของนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีให้กลายเป็นอำนาจแฝงของพรรคการเมืองฝ่ายค้านนี่คือประเด็นที่น่าสนใจ เพราะมันเป็นการตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของการแบ่งอำนาจระหว่างฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ผู้ร้องยังอ้างอีกว่าพรรคประชาชน ผู้ถูกร้องที่ 1 เสนอที่จะยกคะแนนเสียง ให้กับพรรคการเมืองใดก็ตามที่สามารถนำนโยบายของพรรคประชาชนไปดำเนินการได้ โดยมีเงื่อนไขว่าพรรคนั้นจะต้องยุบสภาภายใน 4 เดือนหลังแถลงนโยบาย และจัดให้มีการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ต่อมาคุณณัฐพงษ์และคุณอนุทินได้ลงนามในบันทึกข้อตกลง MOA และในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาผู้ถูกร้องที่ 3 ได้ทำตามข้อตกลงนั้น โดยลงคะแนนเสียงสนับสนุนให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี โดยที่ผู้ถูกร้องทั้งหมดจะปฏิบัติหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน ผู้ร้องได้ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุด แต่สำนักงานอัยการสูงสุดแจ้งว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้ง 3 ยังไม่เข้าข่าย เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองตามมาตรา 49 วรรค 1 อัยการสูงสุดจะมีคำสั่งไม่รับดำเนินการตามที่ร้องขอ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าบันทึกข้อตกลง โม ระหว่างคุณณัฐพงษ์และคุณอนุทินเป็นเพียง การเจรจาหรือการประกาศเจตจำนงทางการเมืองร่วมกัน และไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องทั้ง 3 ได้กระทำการใดๆ ที่เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้พิจารณา คำร้องที่ 2 นายอัครวัฒน์ พงษ์ธนาชลิตกุล ผู้ร้อง ยื่นคำร้องโดยอ้างว่าการทำบันทึกข้อตกลง โม ระหว่างคุณณัฐพงษ์ผู้ถูกร้องที่ 1 ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชน ผู้ถูกร้องที่ 2 กับคุณอนุทิน ผู้ถูกร้องที่ 3 ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ผู้ถูกร้องที่ 4 โดยตกลงให้สสในสังกัดพรรคผู้ถูกร้องที่ 2 พิจารณาให้ความเห็นชอบผู้ถูกร้องที่ 3 เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นการได้มาซึ่งอำนาจฝ่ายบริหารที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ผู้ร้องอ้างว่าการที่พรรคการเมืองยินยอมให้สสตกอยู่ภายใต้ข้อผูกมัดหรือความครอบงำใดๆโดยมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันล่วงหน้าเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่นซึ่งไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 114 และ 185 และเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง ผู้ร้องได้ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดแต่เนื่องจากอัยการสูงสุดไม่ดำเนินการภายใน 15 วันผู้ร้องจึงยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะมองข้ามศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าบันทึกข้อตกลง MOA ระหว่างผู้ถูกร้องที่ 1 และผู้ถูกร้องที่ 3 เป็นเพียงการเจรจาหรือการประกาศเจตจำนงทางการเมืองร่วมกันและไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องทั้ง 4 ได้กระทำการอื่นใดอันเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้พิจารณา สรุปทั้งสองคำร้องถูกศาลรัฐธรรมนูญตีตกไปเนื่องจากศาลเห็นว่าการทำบันทึกข้อตกลง MOA เป็นเพียงการเจรจาทางการเมืองและไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะบ่งชี้ว่าเป็นการกระทำเพื่อล้มล้างการปกครอง คำถามชวนคิดคุณคิดว่าการทำข้อตกลงทางการเมือง MOA ในลักษณะนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไร และคุณคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินถูกต้องแล้วหรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราทุกคนควรใส่ใจเพราะมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราทุกคนครับ